อันถามลุงโลดแน่อันนอกจากอันผีไปอันสะเงิบหน้ามาเบิ่งทพอแล้วนะอยู่ใส่ก็น้องหยัง
หนองยาปองครับ
น้องยากองนี่อยู่ทิศเลยเอาซีดูซีดู
หนองยาปอง อยู่พี่เลย
โหผู้สุด
ทาง ทิศใต้พี่ละ
อ๋อไกลจากอันโหผู้สุดอันผาด่างนี่
ไกลจากโอพิสุทธิ์ไปประมาณ 6-7 โลนี่ล่ะ
อ๋อ โอ้ตาย <laughs> ยอมแพ้
<laughs> ยอมแล้วเนาะ
มันเป็นได้เลยอัน
มันเป็นดินลาบตัวนี้
มันเข็ดละวะ
โยผมก็ว่าเคสอยู่ไหน
เว้า เว้าให้ฟังดูเป็น
6 โมงแรง ได้ยินเสียงปิดกระทบกันนะก็มา
คน
ว่าคนนี่แหละมาเนี่ยกึ่งกังกึ่งกังเนี่ยบ่ามีเห็นกระโต
มาตักน้ำนี่ ค่ำแล้วยังอันนี้มืดแล้วบ่
6 โมงแรง
ยังทันเห็นอยู่
จะลุ่มจะโลจะเลอยู่กับแม่นคนมาก็เห็น
แปลว่าหาบน้ำ
แต่ว่า
มาเอาน้ำ
หาบปิดมาตักเอาน้ำ
หลายหน่วยบ่หรือว่าหน่วยเดียวดัง
ตักเอา มันหลายหน่วยแล้วมันยังกระทบกัน <laughs> ครับก็ลึกลักก็ลึกลังเสียงสิว่าเสียงปิดกระทบกัน
แสดงว่ามาหลายคน อ๋อ
อ๋อ มันน่ะมีเห็นนะ
เฮาได้ยินผู้เดียวบ่หรือหมู่เห็น
ได้ยินมันหมู่เลย
ไปหลายคน
ครับไป3-4 คน
โอ้
หมาเด้บ้านนี่
หมาเห่าบ่
หมาเห่าเห่าเห่ายานไหน
หมาผ่านที่ไปนำน่ะ
ครับมาที่ไปนำเห่า
ก็โศกก็สั่นใส่
หันหน้าไปทางพุ่นทางเสียงกันนั่นน่ะ
แล้วเพิ่นแล่นหนี
เห่าแล่นลบมาหาคนไปได้บ้านนี่ อยู่โคมพระพุทธเจ้าผู้
เอ้าแล้วกัน
เจ้าว่าผีมันเยอะหรือมั้งมันเจอเนาะ
หาบ่เห็นโตบ่เห็นโตคน
<laughs> หมามันเห็น มันมีเห็นคนนี่มีเห็นตัวโตมัน
เฮิงบ่เหตุการณ์นี่นะอยู่เป็นนาทีผู้บ่
อยู่ไปแล้ว2-3 นาทีไปแล้ว
โอ้ยตายแล้ว คนฮูบ่ปึ้มขึ้นบ่ซะ
บ่มีแล้วกับหมู่หลายเนาะ
โอ้คันอยู่ผู้เดียวก็อยู่
นอนนั้นเลยได้เหมือนนั้นน่ะ
อ้าว บ่พันหยังต่างๆบ่
นอนนั่นน่ะ มีฝันเลยมันหลาย
อันนี้น่ะเป็นคนผีบังบดบ่หรือแนวเลออันนี้ความ
จ้าผมก็มีจัก ผมก็มีจักว่าสันนิษฐานได้เลย
อ๋อ อืม
<laughs> ว่าผีกับผีเนาะ
หาเห็นแปลกๆอันนี้แหละโอ้
ครับ แล้วก็ มาอีก ช่วงจากนั้นแล้วก็มาไป นาเงอะติดเดียวละ
หน้าเงอะ
นาเงอะ
หน้าเงอะนี่ว่านาของพญานาคนาของนาค
ครับเขาเอิ้นนาเงอะ
มันมีเงอะอยู่หันบ่หรือนั่นเลย
จักแล้วผมก็มีจัก
เพิ่นเว้ามา
ผมก็ไปนอนนั่นล่ะ
อืม
ไปนอน ไปตอนกลางเว้นเนาะขึ้นไปหาล่าหากินนี่แหละ ตอนกลางเว้น6 โมงแลงนี่ เสียงคือเขาต่ำเข้านี่แหละเสียงคือเสียงกกเขา
อืม โคกกลึกกึก
โคกเขาใหญ่นี่กึ่งตึบกึ่งตึบ
แบบเย็บนะ
โคกกระเดิง
ผมว่าโอ้ เขาตำเข้าได้นี่วะ คือจะค่ำแล้วนี่วะ6
อืม
โมงแลงนี่
อืม
ครูยมเว้าเว้ยสร้างเว้าเพิ่นมาตำเขาเพิ่นมันนี้วะ
เออ
ควายชนกงไม้เพิ่นเนาะ
<laughs> อา
<laughs> ยาน
อ๋อ
ควายชนกงไม้
เว้าปลอบใจเจ้าของ
ครับ
อืม
ควายชนกงไม้ป่านนี้มันเข่าหักพุ่นแล้ววะ มันกระดกกระโดบนละมาวะ
ดังคักแน่
เต้าฟังคักแล้วว่าครึ่งนี้ละวะ
ก็ฟังเสียงนี่สิไกลส่ำใดจากเราได้ยินนี่
ฟังนี่ไปทางตะเวนออกนี่ประมาณ100 เมตรนี่ละ
โอ้บ่ได้ไกล
ครับ
อ๋อ
เกิงอึบเกิงอึบนั่นล่ะ
เฮ็ดได้ใดบัดนี้
ค่ำแล้วก็มิดจัดเลยประมาณ 3-4 นาทีนี่มันก็เช้า
อืม
ค่ำมากก็ยิ่งบ้างยิ่งเพื่อได้แล้วก็นอนล่ะ ดึกมาแล้วก็นอน นอนฝันแล้วบ้าน
ฝันว่าได้เลย
ฝันย่างไปพุ่นละ
ว่าย่างไปตามเสียง
ครับย่างไป หาสำรวจนะ
เออ
สำรวจไปเห็น
ๆเห็นได้เลย
กกไม่เคนมากใหญ่ จำองค์แดงนี่
อืมอันนี้ว่าผัน
พันไหนตัวนี้พันไหนบ้านนี่
อา อืม
กกเคนใหญ่พุ่นละผู้รุ่นองค์แดงพุ่นละ ลำมันนะ
อืม
ขึ้นไปเป็นง่าบอกใหญ่ง่าคบมันไปทางตะเวนออก ง่าลงไปตะเวนออกง่าคบมันเนาะไม้มันมีง่าคบง่าใหญ่มัน
อืม
ขึ้นไปไม่เคนใหญ่ โอ้ไปเลย แม่กับลูกอยู่หัน
อันอยู่ในง่ามไม้น่ะ
อยู่ตารางนะ
อยู่เงา
เฮือนเขาอยู่หันเขาเอา
อยู่เงาไม้
เอ้าว่ะ
ซุเจ้ามาจั่งใดบ่
เจ้ามันเอ็นเลอนี่ว่ะคือนั้นโอ้ตุคอยมาอยู่ตะนาว่ะ
โอ้
เฮือนตุคอยมาเอ็ดอยู่ตะนาว่ะ แม่กับลูก
ในอันพันน่ะเห็นเป็นเฮือนจับดีบ่
ครับจบดีแล้ว
แต่ว่าอยู่ใต้กกไม้
กับอยู่ในเตอกงไม้ผมก็เงียนเบิ่งกงไม้สังเกตคักได้
อ๋อ
โอ้ง่ามันไปทางตะเวนโอ้เนาะง่าใหญ่มันเนี่ย
เหลียวไปแล้วเห็นเฮือนคน
ครับคืนเขาก็อยู่ในเตอหัน กับลูกสาวลูกสาวน้อยเรา5 ปีวังนี้ละ
ได้คุยกันบัดนี้
คุยกันละหมาน้อยเล่นตุ๊ดอยู่แต่ทัน4-5
อ้าว
ตัว
โอ้โฮเฉพาะหมาเราจั่งย้านหมาเขา
หมาลาย โอ้หมา ผ่านบ่หมาเจ้านี่วะว่ามันก็พอได้กินอยู่ได้วะยกโคเลยกว่าจักตัววะ
อ๋อ
เอาเลยแม่ตัวหนึ่งวะ
โอ้ โอ้ขอแหละ
เอา ผู้เจ้าเดียววะผู้เจ้ามีหายบ่วะ โอ้ยตานั้นเราไปละหายเพื่อวะ
อืม
เราโอ้ไปไม่น่าโอ้ไปเบื้องหน้าวะ
อืม
เราหันแล้วก็เอามาน้อยมาล่ะ
มาแล้วเป็นจั่งใด
มาแล้วก็ตื่นล่ะ
ได้ยิงอยู่บ่มื้อน่ะ
มือโตมาไป
ได้
ได้เห็นอมบาด
โอ
นั่งค้วามเมาอยู่นี่เราเลย
โอ
โอ้อันนี้แล้วมาลายนี่
้
โอ้ปั่นผิวได้ตะบูนะ